สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เพจสกรีนเสื้อนครปฐมเอางานฮาฟโทนมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เป็นเสื้อการอาชีพนครปฐมนะครับ แผนกไฟฟ้ากำลังนะครับ งานจะเป็นฮาฟโทนนะครับ มาครับเรามาใส่เสื้อกันนะครับ สีแรกคือสีเทาครับรองพื้น แล้วเราก็จะเริ่มสกรีนสีขาวแล้วนะครับ ต่อมาสีที่สามก็คือสีแดงนะครับ พอเราเอาเหลืองตบก็จะกลายเป็นสีทองนะครับ นี่ไงครับกลายเป็นสีทองแล้วเพื่อนๆ งานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็สีที่ห้าก็จะเป็นสีฟ้า จะดูให้แบบเป็นมิตินะครับ งานฮาฟโทนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาสกรีนสีน้ำเงินนะครับ ยังไงฝากติดตามเพจสกรีนเสื้อนครปฐมด้วยนะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ